สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาดู ทรงมือสอดไม้ประดู่นะครับเป็นราง เค วัน ตัวใหม่นะครับตัวนี้ ให้ดูปลายรางนะครับราง เค วัน ตัวใหม่ ก็จะเหมือนกันกับราง เค วัน ตัวเก่านะครับจะมีรูรับสาย พี อี นะครับสาย พี อี จะฝังตัวในรูเหมือนเดิมนะครับอยู่ใต้ร่องลูกดอกนะครับ แต่ว่านะครับรางตัวใหม่ก็จะเป็นเหลี่ยมนะครับมี ความหนากว่าเดิมนะครับ สูง ยี่สิบห้า มิลนะครับแล้วก็มีร่องตรงนี้ให้ติด dot นะครับติด red dot ได้เลยนะครับ ตัวเก่าก็จะโค้งตรงนี้นะครับเนื้อมีเนียมตรงนี้ก็จะหายไปนะครับตัวนี้ก็จะได้ความแข็งแรงมากขึ้นนะครับราง เค วัน ตัวใหม่นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับตัวนี้เป็นงานมือสอดไม้ประดู่นะครับระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับมีตัวช่วยล็อกตรงนี้นะครับมี safe นกนะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับสึกหรอมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับซ่อมให้ฟรีซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีตลอดชีพเลยนะครับรับประกันให้ตลอดนะครับ ลายสวยนะครับเป็นงานไม้ประดู่นะครับตัวนี้ เป็นไม้ประดู่ที่มีลายมีลวดลายเหมือน คล้ายๆไม้สักนะครับ แต่ว่าเป็นไม้ประดู่นะครับ ดูครับ จะคล้ายคลึงกับไม้สักมากนะครับตัวนี้ลวดลายมัน สวยมากครับ ไม้ประดู่ติดกับพีนะครับตรงนี้ อุปกรณ์นะครับก็จะมีท่อพร้อมสาย พี อี ให้หนึ่งชุดนะครับสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์นะครับนี่แล้วก็ยางหนึ่งชุดลูกดอกให้หนึ่งลูกนะครับตามตัวอย่างเลยนะครับปีกค้างคาวที่ให้ไปเป็นสแตนเลสนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ตามนี้นะครับติดต่อมาได้สองช่องทางนี้นะครับ อ่า เฟซบุ๊ก ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์นะครับ นะครับใครดูไม่ทันก็กดหยุดเอานะครับ งานสวยๆเลยนะครับลายสวยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับรวมค่าส่งแล้วนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับไม่ได้บวกค่าส่งเพิ่มนะครับ นี่ครับ มันจะจับถนัดมือนะครับดูครับ นะครับคนนิ้วสั้นนิ้วยาวก็จับถนัดนะครับ คนมือใหญ่นะครับนิ้วยาวนะครับก็ก็แตะปลายแตะได้นะครับหรือว่าเหนียวแบบนี้เลยก็ได้นะครับ คนมือสั้นก็เหนียวได้นะครับ กำเวลากำตรงนี้นะครับ ตรงนิ้วสามนิ้วเราเนี่ยมันจะเลื่อนได้นิดเดียวนะครับจะกระชับมากนะครับจะมีตำแหน่งให้เลื่อนได้นิดเดียวนะครับ มันจะล็อกพอดีนะครับตรงนี้จะเข้ากับอุ้งมือพอดีนะครับเนี่ยครับ จับถนัดมือนะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ